อู้เบิ่งเอา ยำยังไง อืม
เอามาจากบ้านเนี่ย
ได้ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับอาวหำแหล่เหมือนเดิมเช่นเคย มากินข้าวน้ำกันครับมื้อนี้ สไตล์เก่าสไตล์เก่าไม่ต้องมีโต๊ะมีเตะแล้วนั่งเลยนี่ใส่เต็มถาดเลยคำยังไงมันก็น่าหิวครับมันหิวแล้วพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวแห้งกับตำฮุงอู้เบิ่งเอา อืม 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 โอ้ยำยังไง อืม
เข้า
อืม อ่า เอามีข้าวปุ้นป่ะ
มันบูด
นุ่มจีน โอ้ ซื้อใส่คือบุตร
ไปจืดเอามาจากบ้านเนี่ย
ได้ อืม ครับ
มันคือเหลืองๆอ่ะ มันมีกินแล้วมั้ง ค่ะเข้าใจอ่ะ
กันลวกน้ำร้อนไข่อยู่
อืม อืม โอ้ ไปเปลี่ยนเลือดเขียวเมื่อเช้านี้พี่น้อง ยำบ่ได้เจ็บ เข้ากกยำบ่ได้มันเจ็บ มันเปลี่ยนเลือดไหมเมื่อเช้านี้
ยังไปเว้าใส่อันนั้นอยู่
บอกก็จะเป็นยังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเดลิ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 เอา อืม ตายตายตายบัดนี้ ยำเนื้อกับบ่ขาดเจ็บ อืม
เออแซ่บอ่ะ กินอะไร
ไม่เฮ็ดเวียกกับพี่น้องมื้อนี้เสาร์อาทิตย์บ่ได้อยู่ อืม อืม
ไม่ได้หรอ
อืม กินแบบลูกทุ่งนะพี่น้อง มา
สุด
อืม ยำแห้งไป เจ็บ อืม สวยพี่น้อง
แดดออกมา
โอ้ ครับ อืมเนี่ยหน่อยข้าง เอาคลิปนี้อามแหลกฝากต้อนแม่ให้มีเขาแซ่บเพื่อเก่าเลยพี่น้องเอ้ย กิน กินแบบลูกทุ่ง <laughs> แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่าสวัสดีครับ